HS Product เอส เอฟ สิบเก้า หรือ Springfield Armory XDM ปืน compact ลูกดกระบบ safety ครบครบค่ะโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะโมก็จะมารีวิวปืนนะคะ HS Product เอส เอฟ สิบเก้า นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Springfield XDM นะคะ เป็นชื่อที่ใช้ทำการตลาดในประเทศอเมริกานั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะ เอ้ย อาจจะไม่คุ้นชินยี่ห้อนี้นะคะ แต่ว่าถ้าบอกว่า Springfield Hellcat นะคะ ก็น่าจะได้ยินกันมานะคะ คือเป็นปืนที่ได้รับความนิยมมากๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณนะคะ ร้านปืนรัตนโกสินทร์นะคะ ที่อนุญาตให้โมนะคะ เข้ามารีวิวปืนกระบอกนี้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากในกล่องนะคะ มีอะไรมาให้เราบ้างจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่แมกกาซีนนะคะ ให้มาปืนเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ปลอดภัย แมกกาซีนให้มาถึงสองอันนะคะ ทุกคนคือดูดีมากเลยมันเป็นสแตนเลสอะบรรจุสิบเก้านัดด้วยคือเยอะมากนะคะ คือปกติแล้วเนี่ย ปืนไซส์ compact แบบเนี้ยคือแบบอยู่ที่ประมาณสิบห้าอ่ะเต็มที่สิบเจ็ดนัดนะคะเนี้ยได้มาถึงสิบเก้าเลยพอๆกับปืน full size เลยทุกคน แล้วดูงานของแมกกาซีนนี่นะคะนี่เป็นสแตนเลสคือแบบดูแข็งแรงนะคะ มีตานี่ Springfield แล้วก็ส้นแม็กนะคะ ก็จะเป็นเขียนรุ่น HS นะคะ XDM นี่นะคะ ให้มาถึงสองอันเลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมีเสริมหลังนะคะสำหรับปรับขนาดของผู้ใช้งานนะคะ ตามผู้ใช้งานเลยขนาดมือ ให้มาอีกสองไซส์ ติดที่ตัวปืนอีกไซส์หนึ่งเป็นสามไซส์นะคะ แล้วก็มีพวกชุดล้างนะคะ แล้วก็น้ำมัน ก็ค่อนข้างครบพร้อมใช้งานได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวปืนละเอียดละเอียดกันเลยค่ะสำหรับปืนกระบอกนี้นะคะ ก็เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติขนาด เก้า มม นะคะ เป็นระบบเข็มพุ่งนะคะ ตัวปืนก็เริ่มจากศูนย์นะคะ ศูนย์หน้าหลังเนี่ยเป็นศูนย์สีขาวอันนี้นะคะ อันนี้ปรับไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อเปลี่ยนอย่างเงี้ยก็คือสามารถซื้อเปลี่ยนได้นะคะ วัสดุก็คือเป็นเหล็ก ด้านหลังก็จะทำเป็นลายนี้กันแสงสะท้อน สไลด์ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสีสแตนเลสนะคะ สไลด์ก็มีการทำกันลื่นหน้าหลังนะคะ ทั้งสองด้านเลยทุกคน แล้วก็มีเลเซอร์ตัวนี้นะคะ เอส เอฟ สิบเก้า ขนาดลำกล้อง สามจุดแปด นิ้ว ด้านบนก็มียี่ห้อ HS Product ตัวนี้นะคะ คืองานค่อนข้างเนียบเลยนะคะ ลำกล้องที่บอกขนาด สามจุดแปด นิ้วเป็นลำกล้อง match grade นะ อันนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีระบบ safe ที่น่าสนใจเลยที่บอกว่า safe แบบเยอะมากๆนะคะ คือเวลาเราขึ้นลำเนี่ย มันจะมีเข็มแทงชนวนโผล่ออกมาด้านหลังเดี๋ยวโมขึ้นให้ดูนะคะ ขออนุญาตขึ้นลำอุด นี่นะคะ เนี่ย เวลาเราขึ้นลำแล้วเนี่ย ก็จะมีเข็ม โผล่ขึ้นมานะคะ อ่า เหนี่ยวไกไปก็จะหายไปนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย มันจะมี load indicator ข้างบนนี้อีก ก็คือเมื่อเราโหลดลูกกระสุนนะคะ แล้วก็ขึ้นลำเนี่ย ถ้ามีลูกกระสุนในรังเพลิงแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัวเนี้ยเด้งขึ้นมา ก็เป็นระบบ safe อีกจุดหนึ่งนะ เนี่ยสองจุดแล้วทุกคน สำหรับโครงปืนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงปืนโพลิเมอร์นะคะ ด้านหน้าก็จะมีรางมาให้เลย อันนี้ก็ติดไฟฉายเลเซอร์นะคะ ได้เลยตามสะดวก แล้วก็ด้ามปืนนะคะ ค่อนข้างยาว เนื่องจากว่า magazine มันก็ยาวเนาะ สิบเก้า นัดนะคะ ถ้ามือโมอ่ะก็จะเห็นเลยว่ามันใหญ่มาก แต่ถ้าเกิดมือพี่ผู้ชายนะคะ ตัวใหญ่ๆก็อาจจะแบบพอดีมือพอดี ตัวนี้สำหรับโมก็รู้สึกว่า เฮ้ยโอเคนะ มันเต็มไม้เต็มมือดีนะคะ อ้วนๆหน่อย แล้วแต่ความชอบ แล้วก็เรื่องของลายนะคะ ตัวปืนเนี่ยก็จะทำนะคะ ลายกันลื่นหน้าหลังเลย นี่ดูลายนะคะ คืองานนี่คือแบบมาแบบ คือแข็งแรงนะทุกคน คือบีบนี่คือแบบไม่ลงเลยอะคือเป็นโพลิเมอร์ แบบหนาๆเลย Make in Croatia คือตัวนี้นะคะ HS Product เนี่ยโรงงานเขาอยู่ที่โครเอเชีย แต่ว่าแบรนด์ Springfield เนี่ยเขานำตัวรุ่นนี้นะคะ ไปขายในชื่อรุ่น XDM นะคะ ถ้า HS Product จะใช้ชื่อรุ่นว่า เอส เอฟ สิบเก้า อ่าแต่งานเนี่ยก็ผลิตทางจากประเทศโครเอเชียนะคะ แล้วก็ไปขายที่อเมริกาดังๆ สำหรับปุ่มปลด magazine แล้วก็คันค้างสไลด์นะคะ มีมาให้สองด้านเลยทุกคน คือ ถ้าบางกระบอกเนี่ยเขาก็จะให้มาด้านเดียว แล้วเราก็ต้องไปแบบคนถนัดซ้ายถนัดขวาเนี้ยก็ต้องไปปรับเอาเองนะคะ แต่อันนี้เนี่ย นี่นะคะ ด้านนี้คือให้มาเหมือนกันทั้งสองด้าน แล้วก็คันค้างสไลด์เนี่ยสำหรับโมนะโมถือว่ามันให้มาค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็คือแบบมีจุดนูนออกมา คือบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะให้มาแบบเรียบๆเลย แล้วก็ตัว ปุ่มปลด magazine อันนี้นะคะ ก็คือขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มาก คือมันเป็นเป็นปืน compact ก็ไม่จำเป็นที่ต้องแบบปุ่มใหญ่โตเหมือนพวกปืนแข่งเนาะ อันนี้คือเราให้ใช้งาน แต่ถามว่าใช้งานปลด magazine ง่ายไหมนะคะ ก็ปลดง่ายนะคะ สะดวกมากเลย อืม นี่ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็แบบทำร่องมาให้เหมาะกับเนี่ย เรากดเข้าไปนะ มันก็พอดีร่องมือเราพอดีนะคะ มาดูตัวไกกันตากล้อง
ก็ความรู้สึกไกที่ที่ผมรู้สึกได้เนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
คือจังหวะลากมันมันค่อนข้างจะน้อยมันเหมือนอารมณ์เหมือนยิงไกซิงเกิลครับ
อืม
เพราะจากข้อมูลที่หามาเนี่ยเขาบอกว่าปืนระบบไอตัวของ HS เนี่ยเวลาขึ้นเข็มแทงชนวนอ่ะเขาจะขึ้นแบบดึงสุด มันจะไม่เหมือนปืนระบบเข็มพุ่งยี่ห้ออื่นที่จะขึ้นแค่ครึ่งเดียว
อืม ค่ะ
จังหวะลากไกเขาจะมีจังหวะลากเข็มมาด้วย แต่ตัวเนี้ย
น้ำหนักไกเป็นไงตากล้อง
ไม่มีไม่มีจังหวะลากเข็ม
คือไม่หนืดเนาะ
ใช่ไม่ค่อยเหนื่อยครับ ส่วนจังหวะ reset
แบบ
Reset ก็โอเคครับ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ ห้า ปอนด์ก็มาตรฐานปืนโรงงานต่อสู้นะฮะ
อืม
เดี๋ยวเรามาแกะดู
เดี๋ยวตากล้องขอพูดถึงหน้าไกก่อน
อ๋อ เรื่องเรื่อง safe หน้าไก safe หน้าไกก็มีเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ปืนเข็มพุ่ง แล้วก็
หน้าไกตรง
หน้าไกหน้าไกตรงมาด้วย
ใช่ อันเนี้ยก็คือปกติแล้วอ่ะ หน้าไกตรงอ่ะควรจะไปแต่งเพิ่มกัน อันนี้ได้มาจากโรงงานเลยนะคะทุกคน
ก็ได้ได้ feeling การจับจับหน้าไกที่ดีขึ้น
นี่นะคะ อืม
แล้วก็ระบบ safe หลังอ่อนเนี่ยเป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งที่ที่
แปลกมากตากล้องคือเพิ่งเคยเห็นอ่ะ
นะครับ เขานำมาจากปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ
อืม คือเพิ่งเคยเห็นหมายถึงว่าเพิ่งเคยเห็นปืนมี safe หลังอ่อน
นี่
ในระบบเข็มพุ่ง
ไม่ถ้าไม่กำไม่กำด้าม ปืนก็เหนียวไม่ได้นะฮะ
อืม
นี่พอเรากดด้ามเข้าไปปุ๊บอ่าเหนียวได้
อ่า โอเค
ครับก็เวลาถอดนะครับ ก็เราทำการค้างสไลด์ไว้ แล้วก็ดึงคันตรงนี้นะครับ ปัดขึ้นด้านบน อารมณ์มันจะเหมือนพวกซิกอะฮะ ระบบล็อกเหมือนเหมือนพวกซิกสามหกห้าอะไรพวกนี้ฮะ ก็เป็นระบบที่ค่อนข้างแข็งแรง นี่ฮะจุดเด่นที่อยากให้ดูนะครับ ไอตัวเหล็กดามโครงข้างในเนี่ย
โหหนามาก
หนา หนามาก คือเป็นจุดเด่นเลยคือเรื่องความแข็งแรงเนี่ยน่าจะหายห่วงนะฮะ
คือนอกจากโครงภายนอกที่แบบเป็นโพลิเมอร์ที่ค่อนข้างแบบแน่นๆแล้วเนาะ ข้างในนี่ก็แน่นๆเหมือนกัน
อันนี้ชัดเจน
อ่าตัวตัวสไลด์
ดูพวก ด้านบนนะครับ guide rod สองชั้น เป็นโลหะนะครับ guide rod โลหะ
คือแข็งแรง
อ่า นี่อันนี้สมอล็อกเข็มนะครับ ก็เป็น safety อีกอีกระดับหนึ่งกันปืนตกและลั่นนะฮะ
อืม
โอ
ลำกล้องอัน้นี้ match grade
นี่มีปัดเงาให้ด้วย
คือหาในปืนแบบแบบนี้อ่ะ
ยากใช่ มันจะอยู่ในปืนระดับแข่งขัน
ใช่ ใช่ คือเคยเห็นก็พวกอ่ะชัด
ซี แซด Shadow ทู
Shadow ทู อ่ะปัดเงามา
ฮะ
แต่ตัวเนี้ย
ปัดเงา
เพิ่งเคยเห็นในปืนแบบ compact ที่แบบใช้งาน
อืม ลื่นปืนเลยฮะอันนี้ ขอดูงานตรงสไลด์นิดนึงครับ
ตากล้องบอกข้อดีของลำกล้องปัดเงา
อ๋อ มันจะช่วยในการโหลดกระสุน
ใช่ที่บอกเราว้าวว้าวกันเนี่ย
หัวกระสุน ไอไอตัวแรงเสียดทานที่หัวกระสุนชนแรมเนี่ย มันจะน้อย มันก็จะพรุบเข้าไปได้ง่าย
อืม คือมันจะแบบเหมือนโหลดเร็วขึ้นไหม
ใช่ครับ แล้วก็ลดโอกาสการขัดลำด้วย
จากการที่อ่าเขม่าพวกนี้ไหมเขม่ามันจะไม่เกาะ
ใช่ อ่า มันจะเกาะน้อยกว่าปืนที่ไม่ปัดเงามา
อืม ค่ะ
ก็เป็นข้อดีครับอันนี้
ดีมากเลยแหละ
เป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตไม่ไม่มากครับ แต่เป็นทำให้ปืนใช้งานได้ดีขึ้น
อืม
นะครับ
อ่ะ ตัวสไลด์
ส่วนงานตรงสไลด์ก็เรียบร้อยดีครับ
สีดำอันนี้เป็น เอ่อ
ลมดำ
อืม
ครับ
งานก็ยังเนี้ยบเนี้ยบอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้แบบ
อันนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ที่ที่ผิดปกติก็ก็เนียบดี
อ่า ให้ดูตัวงานสไลด์หน่อยชื่อ
ตามมาตรฐาน เดี๋ยววิธีประกอบกลับนะครับ ก็
ย้อนกลับทางเดิม
ทำ ย้อนกลับหมด ลำกล้อง guide rod แต่ทีเนี้ยเราต้องลูดไปจนสุดนะฮะ แล้วก็ค้างสไลด์ไว้ ปึ๊บ แล้วค่อยปัดตัวนี้ลง อ่า อันนี้ก็ปล่อยสไลด์
อืม โอเค
ลั่นทิ้ง อ่า เรียบร้อยครับ
ค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว HS Product SF สิบเก้า ตัวนี้นะคะ สวยงามมากนะทุกคน full review ไปเรียบร้อยนะคะ มีทั้งสีดำแล้วก็สีสแตนเลสตัวนี้เลย สำหรับข้อดีนะคะ โมจะสรุปให้ฟังนะ ก็คือหนึ่งเนี่ย ลูกดกมากทุกคนคือ สิบเก้า นัดเนี่ยหาไม่ได้นะสำหรับปืน compact เนี่ยโอ้โหคือแบบให้มาเยอะจริงๆบรรจุได้เยอะ แล้วก็ระบบ safety ทุกคนคือเขาให้มาแบบหลายจุดมากๆ ตั้งแต่ load indicator ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็นี่ เวลาขึ้นลำเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะคะ เข็มพุ่งออกมา แล้วก็ safe หลังอ่อน safe หน้าไกคือระบบ safe ปังๆ เยอะมาก ส่วนของราคานะคะ สวัสดิการเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ยิ่งตัวสีดำเนี่ยก็คือมีการจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย ส่วนประชาชนหน้าร้านนะคะ ก็คือ แปดหมื่น เนี่ยมีทอนแน่นอนนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ให้ทางร้านปืนรัตนโกสินทร์นะคะว่ามีปืนอะไรนะคะ หน้าร้านบ้างช่วงนี้ นี่นะคะก็จะมี Racing Green นะคะ Shadow ทู สี Two Tone แล้วก็ Beretta Bison Combat ตัวนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะวันนี้ร้านปืนรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็ร้านปืนนครหลวงนะคะ โมขึ้นเบอร์โทรติดต่อไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ ที่ให้โมมารีวิวในร้านนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Channel Mo แล้วก็กดไลค์เพจ Channel Mo ด้วยค่ะ